โอ้ย
นี่มีเด็กมานอนเฝ้าพ่อ
ฟองเยอะจริงดูสิ
หอมด้วยครับ
สีชมพูเหรอ รอก่อนได้ไหม
แต่ว่าเฮียอร่อยมากข้างหลังเฮียกรอบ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 มาก
รอนะ ฮะ
แซ่บไปเลย
เฮียเหมือนไม่ได้กินข้าวเลย
แซ่บไปเลยกาก
เหมือนแบบว่า
ติ๊กสวยไปเอาอยู่
กากหมู
หิวข้าวมาก
เออกากหมูโตเกียว
กากหมูแซ่บไปเลย
แซ่บมากเนาะ
เมื่อหันเนี่ยมาเมื่อหันมาได้กินเนี่ยมากินนี่แหละเมื่อหันนี่แหละ
มันมันจะ
พี่น้องใส่ดีแห้ง
โดนพริก
คือผิวมันจะสว่างขึ้นแล้วก็
มานอนเฝ้าพ่อพี่น้อง
อ่ะเนาะ
เรื่องของอะไรอย่างมัน
ตรงไหน
ผิวตู่ก็ดีขึ้นผิวหน้าก็ดีขึ้นพี่น้อง
มันไกลเหรอ ไม่ไกลใกล้อยู่
คือเวนต่างบอกเด้มันใช้ดีจริง
ฮะ
แล้วมันมันบอระคายเครื่องพร้อม
อือฮึใช่
ก็เท่าไหร่ครับพี่
เพื่อนท่านคิด
ก็ละเจ็ดสิบเก้า
เข้ามาค่ะ
มาเพื่อน
บาทค่ะก็ละเจ็ดสิบเก้าแต่ว่าวันนี้เรามา
อยากอยู่ไกล
อยู่ไกลพอ
ที่ เพจอันมหาพยาบาลมาหาน้องบิ๊กแล้วก็มาหาบอสบิ๊กเนาะเอาง่ายๆ
ได้ได้ค่ะไปเอานมอยู่ติ๊กสวยอ๋อผ้าห่ม
มาแล้ว
เลยมาหาน้อง
ก็มานำ
พอผมไม่
วันนี้
ผ้าห่มสีชมพู
เตียง
คือ
ไหม
โปรจับจุด
อยู่ไหน
ไม่เตียงนอน
นอนจับจุด
อยู่ในเตียงนอน
น้องจับจุด
สีชมพู
เอาได้ค่ะ
จับจุดอีเลียปกติหนึ่งก้อนเจ็ดสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยกรัมนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็ก
เจ๊ติ๊กสวยไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้
เฝ้า
อ่ะหนูนั่งลงก่อน
สามขวบขึ้น
พ่อ
นั่งลงก่อน
ไป
พ่อพ่อล้างสบู่อยู่ไม่ลง
ช่วยในเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะลดอาอาการแบบผดผื่นคัน
ฟองอยู่ลง
เดี๋ยวไปเอาอยู่ติ๊กสวย
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอะไรเงี้ยเป็นผดเป็นผื่นชอบแพ้อะไรเงี้ยลองลองเอาให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ดูเนาะแล้วก็ใครเป็นหูดเป็นสะเก็ดเงินนะคะเป็นเป็นกากเป็นเกลื่อนตัวนี้คือใช้เลยใช้ดีมากทุกคนอันนี้คือกล้าการันตีใช้ไม่ดีเอาเงินคืนได้เลยนะคะอันนี้ส่งฟรีปลายทางให้ด้วยนะเจ็ดสิบเก้าบาทวันนี้แม่แอร์จัดโปร
โอ้ยหอมมาก หอม